จังไรที่ไหม
ทำไมมันไอ้นี่วะมันช้าวะไอเทม
ไกลเอาไปเลยดิ
เอาปืนอะไรอะ
โอ้โหแรงจังวะ
MPJ กับกูไหมล่ะ MPJ กับกูไหมล่ะเอาปะล่ะกล้าป่ะ
ตายเข้า
ไม่มีไม่ได้ซื้อไว้
ซื้อไป2,700เองเอ้ย27,000เอง
ไม่มีตังค์เลยเหรอ
กูให้พูดอีกที
อีกที
<laughs> เมมึงใต้ ไม่มึงเต้
ป้อมขอคิดทีดิพี่ป้อม
มาเลย
รอดิรอดิที่ไหนมานี่ใคร
เล่น
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
นี่ปิดระเบิดป่ะปิดแหละ คอนโดสนใจแก๊สกับพี่ป่ะน้อง
มึงจะไปโกงเขาทำไม
อะไรวะปืนไม่เห็นแรงเลยเลยวะ
ไม่ได้โกง เขาก็ไม่ได้กดแข่งเห็นป่ะแก๊
แกอะไร
สสีเขียวอ่ะ
นี่ปืนปลอมแล้วพี่
แก๊สเขียวสีลูก <laughs> แก๊สเขียว
มีใครถาม
เออไม่ต้องเล่นละ
สีลูก คอนโดนะ
ไปไหน
แก๊สเขียวสีลูก
กูมีอยู่อะเนี่ย
ไม่มีอะไร
สโมก
smoke ไรไร้สาระ
มึงจะไปแกล้งเขาทำไม
smoke damage ไม่ลดหรอกไร้สาระนะ
อืม
เอาไง
พี่ว่า
ไปลุย
เหมือนพี่ว่าไปโกรธใครเข้ามาเองแต่กูเนี่ย
เอาไงอ่ะกูให้กูเลือกกูให้มึงเลือกกูให้มึงเลือกอ่ะ
กูมีแก๊สธรรมดา
ก็ซื้อดิ
ไม่มี
แค้นมีเป็นหมื่นกูเห็นอยู่ไม่มีขายกัน
ขาย มันไม่มีขายไอ้โอย
กูให้มึงพูดอีกทีกูให้มึงพูดอีกที กูให้มึงพูดอีกที
มีก็ได้
กูเพิ่งกลับมาเล่นไม่ใช่ว่ากูโง่นะ
มึงจะไปโกงเขาทำไม
ไม่ได้โกงเขาเรียกว่าการเพิ่มอรรถรสในการเล่น
เออจังไรดีเวนมึงเคยโดนหม้อยาไหม
ไปซื้อเลย ว่ายา
อะไรอะไรถือมีดมากันไหมพี่เมื่อ
ไปคอน
ปะ
กี้ไงผมเห็นนะพี่
โดช่างเออซื้อไปเลย
ปะ
อะไรอ่ะ
ผมเห็นพี่ถือมีดมาไหมพี่
ซื้อมีดเลยนะ
กูสับจะไปวิ่งยิงเฉยๆแหมมันก็
มึงกดไปก่อนเลย
กดมากูรู้ว่าไม่ซื้อกูรู้ไม่ซื้อถ้ากู
อะไรก็จะหาว่ากูฟันเลยนะ
ไม่ซื้อพ่อมันมีอยู่แล้ว
ไม่เห็น โอเคไปแค่นี้แหละ
มีเป็นร้อยวันเลยเวน
<laughs> โดนแน่โดนแน่ โดนแน่ อยากได้ระเบิดฆ่าตัวตายจังแบบปาแก๊สเสร็จแล้วก็ฆ่าตัวตายเลย โอ้ย โอ้โห <laughs>
เกิน
คู่หูรู้จักว่าคู่หู
โอ้โห
<laughs> โอ้ยด้านบน
เป็นตัวล่อเว้ย
คู่หูอ่ะ
ปืนเฮียอะไรนะ
อีโวอีโว
อีโวอีโวเก้ามา
อีโวใช่อีโวอีโวอะไรวะอีโว3ดิ
โอ้โหยิงไม่ตายเลยกู
ใครเขามายิงวะ ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย ยืนอยู่เฉยก็โดนยิงอะ
ไม่ชอบจังเลย เสียงอีโวแม่งเหมือนเสียงปืน MP7 เลยอะ MP7 ในเคาน์เตอร์เริ่มต้นอะเคาน์เตอร์สไตล์อะ ชอบมาก
กูจะตายสโมกตัวเองเนี่ยไกล
เฮ้ยสไน
โอ้ยตาย
แม่งเกินไปละจริง แจ้งแป๊บ
โปโปสแกนโป
แจ้งกูอะไรมึงแจ้งอะไรน้องกู
เออเดี๋ยวเจอสไนคมกว่าเดี๋ยวลองเดี๋ยว
โปอะสไนโปอะจะปะ
แต่พี่ขออย่างด่าแม่งดินี่นะ
อ่ะพี่
ปาดคอนโด
พูดไป
เห็น
แทนเอง
ที่พูดไป
ไหมเนี่ยยิงกูอีกแก
พูดไปที่ปกเลย
มึงไก่เองด้วย
กูคนเดียวกูรอดไป10
เออ
ตัวแล้ว ตายอ่ะ
สวยคอนโดทีมเรามันสุดยอด
เย้เอาเลยสองคนนั้นลุยเลย
กู ไปไม่ได้น้อง
ลงข้างล่างไม่ได้อะ
รออยู่เนี่ย
เฮ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โหพึ่งกระพริบอ่ะ
ที่หนูไปสัตว์เล่นแฟนเทคกูด้วย
โอ้โหกระพริบยังไม่เสร็จด้วย
โดนหรือไง
ไม่โดนมั้งไอ้เวรพูดไป
เฮ้ยเขาเล่นสไนเลยเว้ยเฮ้ยสไนเว้ย ส่งคำสไนมาละ ลุย
คิดสนใจยิงได้อะเจอสโมย
แล้วจู้กันเองแล้วก็หาย
ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มาดิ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 เอ้ย แบบฟิลกำลังได้เลย
เป็นเหี้ยอะไรนี่
เฮ้ยกูสไนไม่เกรงใจกูเลยเหรอ
อะไรอะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะนก
แล้วกูสื่อสไนไม่เกรงใจกูเลยเหรอ
เขาบอกมีพี่นิวได้เหรอ
อ๋อถ้ากูนี่กูเกรงใจนะถ้ากูไม่เกรงใจกูเอามีดยัดแล้วเนี่ย
จับทีมาป่ะ โอ้ยโอ้ยจะตาย
โอ้โหนี่ไงเห็นไหมคนไม่เกรงใจเขาได้กันอย่างนี้ เห็นไหมคนไม่เกรงใจเขาเล่นกันอย่าง
ไอ้กาย
อ้าวโดนหัวได้ไงวะ
นี้เลย
เฮ้ยโดนหัวได้ไงอ่ะเฮ้ยช็อต
มึงจะเล่นแบบ มึงจะเล่นแบบนินจาไม่ได้
นินจา ว่าเราจะแฟดสี่ลูกคอนโดมึงคิดดูดิสภาพแฟดสี่ลูกอ่ะ
มันมีด้วยเหรอ
มีไงก็มึงกับกูไง รวมกัน fusion Autokill
<laughs> โดนแกตาย
โอ้โหเวรกรรมแท้ๆใครอยู่วะน่ะเฮ้ย
กูก็ไม่รู้กูไม่รู้จะหลบยังไงเหมือนกัน เต็มไปหมดแล้วคอมโบอยู่สองคนน่ะคนละสองลูกน่ะ จนปัญญาจะหลบจริง
ไปเลย
เขาก็ต้องเจอกับเขา
ๆมากันได้ดูดิ
เปิดเพลงฟังดีกว่าเว้ย
จบ
ขอร้องอย่าพาแก๊สมันไม่เห็น
โอ้ย
กูไม่ได้ปา กูโดนตะแฟด เฮ้ย
คอนโดไปแล้ว
กลัว มีอะไรบางอย่างมันจะลอยมาหาเราเลย
อุ้ยไม่ตาย ไม่ตาย คอนโดมีคนไม่ตาย
โอ้โหดูมันยิงเนี่ยมันเก็บคนเดียวกู5 ตัวแล้วอะ
เดี๋ยวยิงคืนให้เดี๋ยวยิงคืนให้แหมสไนต้องเจอกับสไนดิวะ ไหน
เอาเลย
แต่มันแม่นอยู่แล้ว
เอามาโชว์ดิโชว์
โอ
มึงไม่ต้องไปร้องหรอก
้
โชว์โชว์
แต่แม่ง
น้องมันแม่นอยู่แล้ว
นี่ไงนี่ไงนั่นแล้วนัดที่สองไป
ให้กูได้ปืนก็บอกหน่อยมึงบอกมาดิเฮีย
โอ้ยหลบหลบนัดที่สาม เข้าซ้ายเข้าซ้าย นี่คือสองมา
โอ้โหไม่โดนนะพี่
ผมไม่ตาย
นัดสี่นัดสี
อ้าวซองโผล่มาแล้ว
่
อีก
นัดห้าไม่ตายไม่ตายวิจะตายแกตายนะโดนแกตายนะ
เหมือนรีบอะกูใส่ลูกอยู่เฮ้ย
ขอโทษ
โคตรเถิบอะ
แม่ง
โอ้ยจะตายโอ้ยโอ้ย
กูเปลี่ยนจบเกมนี้กูเปลี่ยนฉายาแป๊บหนึ่งมึง
ใครเขาเล่น K2 วะนั่นน่ะ
เกี่ยวเลย ไม่รู้เลย
นี่ไงนี่ไง เจ็บหนึ่งเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้จะตายจะตายแม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด reload แป๊บนึง โอ้ มาตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเคทู
<laughs> เจ๋ง
แฟดอีกแกแฟดใคร
เพื่อนมึงอะ
อุ้ย
โอ๊ยแฟดอีกแก
คอนโดบ้างปะคอนออบ้างปะ
กูจะออกไปดักยิงเขาก็เอาสัก อ้าว
ทำไมเราเกลียนเขาทำไมเราแพ้วะ
นั่นน่ะสิ
คนเจ็บ
โอ้โห สาธุไม่โดนสักนัด
โอ้แฟดอีกแล้ว
<laughs> เอาบ้างปะเราสี่ลูกไงคอนโด
<laughs> ทำไมเราแพ้วะไม่เข้าใจวะ คอมก็อยู่ฝั่งนี้เหรอ
อีกห้าตัวเองอีกห้าตัวอีกห้าตัวอีกห้าตัวนะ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 
เฮ้ยมัน ไปฝึกคะแนนมาจากไหนวะฟังเอามาส่งมาไง
โอ้ย
อะไรนะ อะไรนะ
อ๋ออยู่ด้านขวา
อะไรน้องอูพูดว่าอะไรวะ
น้องมาเล่นสไนที่ไหนมาวะ
ถามมาดิ น้องมันเล่นไหม
อีกแล้วแฟดอีกแล้ว
บ่อยแล้ว
เฮ้ย ไม่หลบ แถมปาระเบิดติดด้วย <laughs> เฮ้ยอยู่ฐาน หลบ หลบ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 จุกจุกหลบหลบจุกเอาดิ เฮ้ยอย่ายิงดิคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะโอ้โห หลบจุกหลบ <laughs>
User left your channel. User was moved out of your channel.
ใกล้แล้วคอนโดใกล้แล้ว ใกล้แพ้แล้ว
<laughs> เขามูฟไปไหนวะ
โอ้โหที่กูปิวเลยนัดเดียว โอ้นี่ซอง้มาแล้ว
โอ ยเจ็บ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  แฟดก็มีแฟดไข่
โอ้โห
แค่สองตัวเองคอนโดตัวสุดท้ายคอนโดคอนโดนะ นะ
นี่ไง
ไปตายนะ
very good
ไปตายนะ เอ้ย โอ้โหนิดเดียว คือถ้าเราเข้ามาเร็วกว่านี้คือ easy ใช่ป่ะ
easy easy
สลับฝั่งเปล่าสลับฝั่งเปล่าสลับ
ลีลาไงเวน
เดี๋ยวขอไล่ซ่อมปืนแป๊บเมื่อกี้เปิดอะไรปืนจัด
ฝั่งเปล่า เดี๋ยวเจอ sniper ของจริงหรอก ระวังไว้
ไปคุมดิฝา
ทำไมอยู่ดีปืนนี้มันลอยขึ้นมาในหัววะ ไปกันทอนโดเดี๋ยวเราแพ้อีกไปแล้ว
กูว่าข้างล่างเขาลงไปเขาว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ความรำคาญกู
สุขใจ
<laughs> จบไม่ต้องถามเยอะความแล้วเขารำคาญกู ไม่ได้บูห้ากันปะ
สรรหาเล่นนี้
ไม่เล่นนานแล้วนะ
ตกลงยังเล่นแก๊สอยู่ใช่ไหม
เออเล่นแก๊สอยู่ ระบบแก๊สโอเปอเรเต็ด จุกจุกจุก จุก เสาเดียวเล่น
โอ้แฟดใครวะ
เสาเดียวเล่นได้ทั้งวันเนาะจริงๆนะ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้โหแฟด
เวลิกุส เบเล่เด้งได้ไงวะ
ไม่เคยแฟด
เบเล่เด้ง เบเล่ยังเด้งอะกายมึงคิดดูเล่นมีดอะ
ใช่อะ กูได้
มึงลองมีดไปฟันไปได้เลย
แมว ให้กลัวปืนยิงนะหมวกเริ่มต้นยังเด้งเลย คอนโดกูได้แรงบันดาลใจปืนนี้มาจาก พีบี ตายแก๊สตายแก๊ส
เอา แคทรู้
ไอคนที่มันเล่นแก๊กก็ใจร้ายนะ
โอ้ยทะลุ คอนโดด้านอีกตัวนึง
แคทรู้อะ
ชอบชอบชอบ
แทบสุดไอ้เหี้ยนัดเดียวแทบสุด
เออ ไหนอยู่ในฐานเลยเราอะฮะ
อื้อหือ
โอ้ยหมกแฟด
อ้าวตายหมดเลย
ใช่ตายหมดเลย
ทำไมมันหมดไวจังวะ
อะไรหมดวะพี่
กระสุน
โอ้โห
โอ้โห พ่อคุณเอ๋ยกระพริบขนาดนี้
บายเหรอ
โอ้โห
กระพริบเป็นชั่วโมงเลย
ข้างบนกัน ข้างบนเต็ม
เฮ้ยทำไมฝั่งกูยิ่งเล่นยิ่งน้อยลงวะ
เอาใหม่
โอ้ย ทำไมของกูไม่กระพริบเหมือนเขาบ้างอะคอนโด
ฮะ
ทำไมของกูไม่กระพริบเหมือนเขาบ้างอะ
นั่นน่ะสิ
คือของเขาเนี่ยยิ่งโดนยิงเหมือนยิ่งเพิ่มเวลากระพริบ เอ๋ หลบแล้วนะ
อืม
ปิ้ว
ฝรั่ง
ปิ้ว ปิ้วปิ้ว เอ๋ ไม่เป็นไร เออ
อุ๊ย
สวย
ถือมีดมาแต่ไกลเลยนะ
หลัง
โอ้
โอ้แฟดใครวะ
ก็แถวนั้นแหละ
พี่รู้ไปสัตว์
ไปเถอะแถวบริษัทอีกแล้ว
มึงมาเล่นไอ้เวน้
โอ ย
ไม่มีแฟดกูไม่มีแฟดอ่ะเออ
ยังนั่งปลาใส่กูอยู่เลยเวน
หมดไปแล้ว
ไม่เป็นไรปืนเยอะอยากเปลืองตังค์ซ่อมปืนมากกว่าเปลืองตังค์ให้คนอื่น
เฮ้ยโมเมนต์ใครวะ
ตาดาวไง
ไม่รู้
ดาวไง
อุ้ย
มาไอ้เดี๋ยวเหรอมีไหนตัวเนี้ยวะ
โอ้เยอะ
ปืนละ 400
มัน ต้องซื้อ
แล้วก็ทำให้พูด
อุ้ยแท็กโอ้ยเจอเควันคนรวยไป
แฟดใคร กูแล้วใครเล่นแฟด เดี๋ยวคน พี่ป๋อมโอ๊ตนี่มันอายุเท่าไหร่นะพี่
สอง
22
12
22 22 23เนี่ยแหละประมาณนั้น
พี่ป๊อปเล่นตัวเอาผมตัวผมเล่นไป
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน
ตัวนี้กูยังเล่นไม่หมดเลยเฮียมึงให้กูเล่นอีกตัวหนึ่ง
ตัวเต็มไปได้ไปจะหมดแล้วเลยชั่วโมงหนึ่งวันเต็ม
นี่ก็เต็ม
ดูพี่แกเยอะ
รีบไปไหนจะต้องคุยกับเมีย
นี่นะอย่างนี้นะ
ไปละ
โอ้โห
เจอกันพรุ่งนี้
อ่อนแอก็แพ้ไป
ไปแล้ว
อ่อนไหวก็ทักมา
ดูเรื่อง
กูโดนแฟดอีกแล้วทีมน่ารัก
User disconnected from your channel.
ไม่ใช่ที
บ้านกูนะบ้านกู
ฮะ
นี่บ้านกู
<laughs> ผมมุดแฟดมาแฟดใคร้ก็ไม่รู้
โอ ยนิวแม่ง
คนเราก็น้อยนะมีมาแพ้วะ
นั่นน่ะสิ
พี่ดาวไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
แฟด
ฮะ
แฟด
ไม่ใช่แบบกูไม่ใช่แบบกูกูสมก
พูดเป็นเล่นไป
มองพี่สีเขียวอะ
มันเดี๋ยวอ่ะนี่กูออกขวานี่นนนี่แต่ว่ามึงอ่ะ
สายเจ็บ
ไกลผู้ยิงไกลผู้ยิงไกลผู้ยิง นี่เอาไกลเนี่ยกูคว้างไปเนี่ยอ่ะ
สโมกพี่
ทันไหม เออ
ก็เพิ่งเปลี่ยนไงไม่ยาก
โอ้โหกูไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้เพิ่งซื้อมาไม่มีเดี๋ยวตาหน้ากูจะซื้อไว้
ใครๆก็ทำได้ <laughs>
อยู่ทีมนี้ดิถ้าจะเล่นแฟดอะทีมต้องการแฟด
ทีมต้องการตัวแทง
โอ้ย
ตัวฟอป้อง
ครับครับ
ฝากผมอ่านเหมือนกันนะ
อะไรพี่อะไร
ไม่เปิดโฟกหน่อยอ่ะ อุ้ยเฉียวตูด
อะไรวะปอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบจูโอ้โหสอง
เฮ้ย
เขา
ใครเล่นลูกซองวะไอ้นิวอ่ะ
ครับ
ไอ้เวน
ทำธุรกิจอยู่
ใช่
โอ้เอ้าสะบัดมาโดนใช่
ทำภารกิจทำภารกิจ
เล่นหลายปืนเล่นหลายปืน
เผ็ดที่หายหรือเปล่า
ไม่เป็นไรปืนเข้ามา
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ละตอนนี้ทำภารกิจเฉยๆก็เลยเล่นไปเลย
เออเอา เล่นซองหรือเล่นกลวะเนี่ย ไม่เคยที่จะโดนซองยิงตัวตายดีๆเลย โอ้ย สวย
ไม่เห็นได้ไงวะ
โอ้ ออกมาแล้วเหรอ
เห็นได้ไงวะพี่ยังไม่เห็นเลย
คอนโดอีก6ตัวเองแบกดิวะคอนโดอึดใจไว้ฮึดฮึด
เฮ้ยเฮียมึงดูเลยนะ
กูบอกให้มึงฮึดไง
โอ้มันมายิงกันหนักจังวะ
ใช่ยิงกันเกินด้วย
หลังคอนโดหลัง
เออ อย่างงั้นเหรอพี่ก็แค่ได้แค่ตุ๋ยอะข้างหน้าพี่ก็สู้ผมไม่ได้
มึงอย่าว่าเขาดิกูก็ตุ๋ยเหมือนกันวะ
ตุ๋ยบ่อยเลยพี่
เออซัมมุโจมันก็ยิงหัวกูแตกเลย
โอ้ยทำไมคิดเขายิงหัวแม่นแม่น
เจ็บเลยนะพี่ดาเฮ้ยพี่โดน
เออมึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
เล่นเยอะๆเล่นเยอะปืน
ใช่พี่ตายแก
หยาบคายขึ้นดี
กูมาไม่ทันกูมาไม่ทันเนี่ย
มึง มึงไม่ฆ่าตัวตายวะไม่เม
อ๋อที่ซื้อแก๊สเขียวมาเพราะเพื่อนนี้ใช่ไหม เวลาเลือดน้อย
โอ้ยโอ้โห ระดับ Autokill อ่ะ คอนโดเราใกล้ชนะแล้วเว้ยเราใกล้ชนะแล้ว
ชนะให้อย่างดูดิ
ห่างกันแค่ตัวเดียวเอง
สองตัวละ
ยังไงลูกแพ้พี่ยิงหัวขึ้นทุกวันเลย
โอ้โห
โอ้ลั่นไม่ออก
โอ้โหเป็นไง
สองนัด
เอ้ย
เออหัวแคนโหดจังวันนี้เนี่ย
กูออกกัน กูอ อกกัน ลูกเขาเล่นนะโถ
พี่ก็พูดไปเรื่อยพี่ดาว
เนี่ยพูดความจริง
ฮันแน่
โอ้ตายโดนแก๊สอะใครเล่นแก๊สทีมเรา
ฮันแน่โอ้ยตาย อ๋อซ้ายมาโอ้โหนึกว่าโดนหน้ากระโดดยิง
ดูแก๊สดิทึบโคตรโคตรอะ แบบ คือหลงอะเข้าไอทีอะ ถ้าไม่ดูแมปอะ
เข้าไปแบบหาทางออก
<laughs> ใคร
ได้เฉยเอ้า
ไม่เจอเลยอะ
รู้ตัวหลัง
ใครวะใครเดินชนเสาได้อยู่ในงูโดนแก๊ส
อ๋อ
ไอ้ปอนเล่นตัวไหนเล่นบูเหรอ
ใช่ปอนเล่นเลดบู
เล่นบูนี่มันตัวใครวะ
กูมองไม่เห็นใครเลย
เล่นบูนี่ตัวใครนะปอน
ตัวผม
โอ้ยกระตุกตกกระตุกอะไรล่ะ
ตัวพี่นิว
เอาตัวนิวเหรอ
นิวตัวเยอะ
โอ้ย
ใช่พี่ ตัวแรกเลยที่ซื้อมา
อ๋อ
ก็ต้องมีคนตายแก๊สบ้างนะอะ
โอเค
แกนไร้สาระนะ โดนหวยอีกดีโดนหวยอีกดีด่าโปนะ
ไม่มีสับมันก็สนุกอย่างเงี้ย
อ้าว
ชิบหาย
ซื้อใหม่
โอ้โหวิ่งมาตาย
นี่แหละซ้าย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 
แหมซ้ายยิงทะลุไม้มานัดเดียวเลยมั้งเนี่ย คอนโดตัวสุดท้ายเออถอยถอยกลับมาถอยถอย
โดน
นั่นมันแก๊สหรืออะไรวะเนี่ยตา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 ยกูจะตายแล้ว
ถอยแปดแล้ว
นุ่มไปทำไมยิงมึงคนเดียว
ถอย
จ้ะ
ถอย
ชนะเฉย
ยิงอีกคนหนึ่งไม่ได้
คอนโดเราเป็นทีมเวิร์กไงใช้มึง เป็นตัวล่อมันสนุกจริงๆเลยเว้ย
User entered your channel.
เอาอีกแล้วกูว่าแล้ว
ไม่วิ่งทะลุควันมาแล้วเจอพี่นนท์ก่อนไงพี่นนท์เลยโดนแทน
หายแล้ว